เอาละค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการข่าวข้นรับอรุณนะคะ แล้ววันนี้ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของข่าวข้นรับอรุณด้วยค่ะ พี่หมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
่ะเห็น
ะ
มาพร้อมกับตื่นมารวย
หน้าเห็น ใช
ตื่นมารว่ย
คือจริงๆเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้ว แต่ปกติจะเห็นช่วง
ค่ะ
ค่ะ
สิบโมงเช้า อันนี้ย้ายเวลามาเร็วขึ้นหน่อย พาทุกคนรวยไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ก็จะเป็นช่วงพิเศษนะคะช่วงตื่นมารวยนะคะ
ค่ะ
ที่จะพาไปรู้จักการลงทุนทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะคะ
ค่ะ
การลงทุน การบริหารภาษี การลงทุนธุรกิจทุกอย่างของสะสมที่ทำให้เรานั้นรวยและมั่งคั่งขึ้น
โอ้โฮ อื้อ
อุ้ยดี
ค่ะ
ฮือ
มากๆ และเราต้องสนใจให้มากนะคะ เพราะว่าเราจะได้เพิ่มรายได้ของเรา
ค่ะ
ให้เงินไปลงทุนแทนเราด้วย
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง
วันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าวันนี้จะพาไปดูของสะสม
ค่ะ
นะคะ ของสะสมของนักธุรกิจคนหนึ่งทั้งสองท่านเคยได้ยินเครื่องสำอาง
ค่ะ
Beauty Buffet ไหมคะ
โอ๊ย เต็มเลย
ค่ะเป็นลูกค้าด้วย
เต็มห้างไปหมดเลยเออ
ใช่ค่ะ คุณหมอสุวินนะคะ เป็นเจ้าของเครื่องสำอาง Beauty Buffet เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคุณหมอธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็พอมาทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยธุรกิจเนี่ยมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ แล้วคุณหมอเองเนี่ยมีของสะสมคือรถโบราณ
อื้อ
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนนะคะ
ฮือ
เพราะว่ารถโบราณเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ใช่ยิ่งเก่ามูลค่ายิ่งเยอะเลยนะ
ค่ะ นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปชมกัน ได้
ค่ะ
ไป
ข่าวว่ามีตั้ง สามสิบหก คันนะคะ
สามสิบหก คัน
ค่ะ
อื้อฮือ
เอาละค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกจะต้องมา
ช่วงแรกจะมาดูตลาดหุ้นกันก่อนนะคะ
เรื่องหุ้นกันก่อน
เพราะ
ค่ะ
วันนี้ทิศทางน่าสนใจขนาดไหน
ว่าเรา ค่ะ ตอนนี้ตลาดหุ้นเราคึกคักมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงตื่นมารวยค่ะตื่นมารวยเช้านี้นะคะ อยู่กับหมวยธนวันค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็นักลงทุนมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงแรกช่วงรวยกับหุ้นนะคะ จะมาดูทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นของสหรัฐเองนะคะ ทะยานขึ้นไปทะลุ สองหมื่น จุดค่ะ หลังจากที่ตลาดหุ้นของสหรัฐนั้นขานรับเรื่องของการรับประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะคะ โดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ แต่ว่าความกังวลในด้านของผลกระทบต่างๆ ก็อาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรนะคะ ดัชนีลงมาต่ำกว่าระดับ สองหมื่น จุดค่ะ ในขณะที่บ้านเราตอนนี้พยายามที่จะผ่าน หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ จะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ค่ะ เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นพูดคุยกันสดๆในรายการนะคะ กับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามถึงท่าทิศทางตลาดหุ้นไทยก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนบ้านเราเนี่ยพยายามที่จะขยับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนตลาดหุ้นหลายๆประเทศ
ครับ
ค่ะ มีความเป็นไปได้ไหมคะในปีนี้
คือคือขึ้นมาเร็วไปนะฮะเดี๋ยวไปในสัญญาณทางเทคนิคบอกว่ามัน
ค่ะ
divergence ถือว่าขึ้นมาเร็วไปเพราะฉะนั้นการขึ้นมาเร็วไปก็ต้องมีการปรับฐานละ เราเราแยกตลาดเนี่ยเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือที่ไปอิงกับดาวโจนส์ ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องปรับฐานแล้วล่ะเราดูวันนี้นะครับถ้าปิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็จะเริ่มทรายออกมาทรายออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่ามีแรงขายของต่างชาติออกมานะครับต่างชาติมีการ ปิด long future นะครับแล้วก็มีการขายของสถาบันออกมาด้วยนะครับ อันนี้จะจะเริ่มเข้าสู่การปรับฐานนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะมีการปรับฐาน สักทั้งเดือนเลย
ค่ะ
นะครับ
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เริ่มเดือนใหม่แล้วนะคะ ก็อยู่ในเดือนที่สองของไตรมาสหนึ่งนักลงทุนในตลาดหุ้นควรที่จะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงอะคะ
ครับ กลยุทธ์ก็คือต้อง ใครขายหุ้นใหญ่ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็รอซื้ออ่ะรอซื้อในในบริเวณที่เป็นแนวรับของแต่ละตัวนะที่เป็นจุดเรียกว่า bottom นะครับ ส่วนถ้าใครเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กอยู่นะฮะตลาดช่วงนี้ก็เป็นจะเป็นตลาดของการเก็งกำไรในหุ้นพวกนี้
อืม
นะครับ
ปีนี้ราคาน้ำมันจะเป็นยังไงคะ แล้วหุ้นกลุ่มน้ำมันจะมาต่อเนื่องไหมคะ
คุณน้ำมันนะครับยังขึ้นต่อเนื่องคาดว่าราคาน้ำมันยังขึ้นขึ้นต่อไปอีกนะครับและอาจจะขึ้นแบบสูงกว่าที่ทุกคนคาดหมายก็ได้
เพราะอะไรคะ
นะครับ เป็นถ้าเราดูอย่างนโยบายของทรัมป์นี่แหละเป็นตัวที่จะกลับมาใช้นะฮะกลับมาใช้เขาเรียกพลังงานจากฟอสซิลใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นถ่านหินนะครับนโยบายที่เขาประกาศออกมานะครับออกมาในแนวลักษณะแบบนั้นนะครับก็ไปอะไรนะครับ ต่อต้านเรื่องเรื่อง โลกร้อนเห็นไหมฮะคือตัวฟอสซิลเนี่ยมันทำให้โลกร้อนแต่เขาก็ไปไม่ไม่เห็นด้วยแสดงว่าเขาก็คือกลับมาสนับสนุนเรื่องของน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
ลึกๆก็น่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่ผลประโยชน์เกี่ยวกับน้ำมัน
อืม
ที่ที่จะต้องคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นนะครับ
แสดงว่าปีนี้ราคาน้ำมันจะแพง
ใช่ฮะ
นะคะ พอราคาน้ำมันแพงแล้วมันจะไปกระทบอะไรบ้างคะ กระทบอุตสาหกรรมไหนยังไงบ้างคะ
ราคาน้ำมันแพงน้ำมันมันเป็นคอสฝั่งที่เรียกว่าต้นทุนนะครับที่ที่เราเห็นชัดๆก็คือพวกสายการบินนะฮะสายการบินโดนไปละนะครับแล้วก็ สายการบินก็ต้องมาปรับปรับค่า ค่าตั๋วขึ้นอะไรขึ้นนะครับเป็นเป็นค่าน้ำมันนะฮะ อันนี้สายการบินเนี่ยกระทบเราจะเห็นชัดเลยนะครับถ้าเราไปดูชาร์ตของสายการบินสักตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราดู เอ เอ วี นะฮะ
สายการบินช่วงนี้ก็
ใช่ใช่
ราคาน้ำมันขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เป็นกระทบในเชิงของภาพเศรษฐกิจนะนะคะเพราะว่าพอน้ำมันขึ้นเนี่ย
ก็จะกระทบ ต้นทุน อ่าฮะ
เครื่องบินเนี่ยก็คือใช้น้ำมันเป็นวัตถุดิบในการ
เป็นต้นทุนหลักเลยต้นทุนหลักต้นทุนไม่ถึงว่าที่เป็น
ลำเลียงเป็นต้นทุนหลักเลย
operation
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของนักบินแอร์โฮสเตสแล้วก็ที่ที่หนักๆก็คือน้ำมัน
น้ำมันพอน้ำมันขึ้นต้นทุนก็ขึ้น
ในพอน้ำมันขึ้นปั๊บ ใช่ต้นทุนก็จะขึ้น
ค่ะ หุ้นสายการบินปีนี้ก็จะไม่ดีเหรอคะ
นะครับ ซึ่งเราก็เคยพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเรามองน้ำมันขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเราใช้คำว่าหลีกเลี่ยงเราไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับคือที่น้ำมันขึ้นเนี่ยมันคงไม่ทำให้สายการบินมันมันเสียหายเลยมากมายแต่ถ้าขึ้นไปมากๆนะ
ค่ะ
ขึ้นไปสมมุติว่าแปดสิบเหรียญอะไรเงี้ยนะครับอันนี้กระทบ
อืม
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำหุ้นสายการบินควรต้องทำยังไงคะ
ก็หลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงหุ้นสายการบิน
หลีกเลี่ยงครับ
ค่ะ แล้วหุ้นในกลุ่มของพลังงานยังพอลงทุนได้ไหมคะ เพราะว่าเราเห็นราคาหุ้นกลุ่มพลังงานขยับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะปีนี้ยังลงูทุนต่อเนื่องได้ไหมคะ
ครับ ก็ด จังหวะของการปรับฐานในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน่าสนใจสำหรับปตท
ค่ะ
ปตทสผนะฮะหรือถ้าเป็นปิโตรเคมีก็จะเป็น ไอ วี แอล พี ที จี ซี อันนี้ก็พวกที่เล่นหุ้นใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะอยู่อยู่แถวๆเนี้ยนะครับอยู่ในหุ้นพวกพวกนี้
ค่ะ ยังพอจะลงทุนได้
ลงทุนได้ครับการลงทุนเกิดขึ้นได้เสมอลักษณะของการปรับฐานของตลาดก็ไม่ได้บอกว่าจะลงเยอะอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลก็หวังนะคะ ปีนี้อยากจะได้สัก สี่เปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการลงทุนขนาดใหญ่มากมายเลยนะคะ ผลักดันมีการอนุมัติงบประมาณลงสู่ระบบเศรษฐกิจ
ครับ
หลากหลายนโยบายที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะ ก็มีการอนุมัติเม็ดเงินที่จะไปช่วยกระตุ้นทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วย
ครับ
มันจะมีผลไหมคะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แล้วก็ทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นคึกคักได้อะค่ะ
มันก็เหมือนกับการการเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เกิดจากภาครัฐเนี่ยมันก็เหมือนว่ารัฐลงไปนะฮะแล้วก็รอว่าเอกชนจะมาลงทุนตามไหมอันนี้ถ้าเอกชนไม่มาไอการลงไปมันก็เหมือนกับไม่ได้มีอะไรแต่การกระตุ้นไปในต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแรงซื้อชั่วคราวเกิดขึ้นแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ยั่งยืน
ค่ะ อืม
ยั่งยืนก็คือต้องมีการลงทุนเพิ่มจากภาคเอกชนในอุตสาหกรรมการผลิตใน digital economy อะไรก็แล้วแต่ที่มันไปตามเส้นทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เป็นลักษณะของสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนะครับรัฐบาลทำมาเยอะแล้วนะแต่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันยังไม่เข้ามาคาดว่าเนื่องจากมันเกิดการ เกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมากในในโครงสร้างของตัวอุตสาหกรรมของบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
ที่ถูก เพื่อนบ้านนะฮะตามมาแข่งขันในเรื่องราคามันจะตามมาตามมาชนหมดเลยทำให้เราเนี่ย ยังคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรนะฮะเรา
ค่ะ
หลักๆของเราที่เรา เราโตมาก็ได้เกิดจากอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับซึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมันก็เต็มอิ่มนะฮะรถก็เต็มเราดูจากราคารถมือสองนะฮะราคามันตกมากมายเลยถนนรถก็วิ่งกันเต็มแล้วในทำนองนี้นะครับ มันก็เป็น เป็นอะไรที่ ทำให้ อุตสาหกรรมรถยนต์นี่มันพันไปเยอะนะฮะพันไปพวกปิโตรเคมีพวกอะไรพวกอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพอมันซบเซาลงมันก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันจะหาอะไรล่ะที่จะมาเป็นตัวตัวแกนหลักที่ที่จะเดินไปข้างหน้าซึ่งซึ่งก็ต้องเป็นเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราพูดถึง digital economy นะมันกลายเป็นว่าไอ้โครงสร้างของธุรกิจพวกนี้มันเป็นโครงสร้างระดับ world class นะฮะซึ่งซึ่งในการจัดเริ่มต้นที่เมืองไทยอ่ะมันเริ่มต้นที่ยากมาก นะครับมันต้องแบบว่าเป็นกินลูกค้าไปทั้งโลกนะฮะ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แบบยากพอสมควรนะฮะที่ที่เราจะมาเปลี่ยน นะครับบางประเทศที่ของเราเราจะลืมว่าเรามีฐานในทางด้านของเกษตรนะฮะมันก็อยู่ที่สินค้าเกษตรคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะครับพึ่งพาราคาสินค้าเกษตรหมดเลยนะฮะเศรษฐกิจต่างจังหวัดก็จะพึ่งพาสิ่งพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ทำก็ทำไปส่วนที่ต้องสร้างความมั่นคงให้กับ คนส่วนใหญ่ของประเทศคือเรื่องเกษตรเนี่ยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางที่เดินไปแล้วมันจะถูกมากกว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเทรนด์สินค้าเกษตรเอง
นะครับ
commodity บางตัวก็ขึ้นตามเหมือนกัน
อ่าพอดีเนี่ย
ยางน้ำตาลนะคะปีนี้จะเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ยางขึ้นก็ไม่มียางขายกันหรอก
ค่ะ
นะครับ <laughs> ทางภาคใต้ภาคตะวันออกอะไรเหมือนกันยางผลัดใบไม่มีหรอกนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอ กรีดยางก็ได้ราคายางก็ลงใหม่อีก ตรงนี้เราเรียกว่า six stage เราเรียกว่า stage ที่สี่มันเป็นช่วงที่ commodity มันขึ้นเราจะเห็นว่าขึ้นทุกตัวเลย
ค่ะ
อันนี้มันก็จะมาช่วยได้พอสมควรนะครับในตัวสินค้าโภคภัณฑ์หลายๆตัวนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นไปได้
ค่ะ เป็นไปได้นะคะ
เป็นไปได้แต่ต้องอย่าลืมว่ามันก็เกิดจากทุกส่วนทั้งราคาสินค้าเกษตรที่ดีขึ้นและก็ส่วนที่รัฐบาลเนี่ยพยายามทำมานะฮะก็คือไม่รู้จะทำไงก็รักษาไปตามอาการโรคนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะก็ก็ถือว่าถ้าทำได้ก็เก่งเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าทำได้ก็เก่งเลยก็ต้องลุ้นกันนะคะเพราะว่ารัฐบาลก็อยากจะได้
นะฮะ ใช่
ซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่าบางอุตสาหกรรมโต
ใช่
ทีนี้มาดูเทรนด์ของราคาสินค้าเกษตร สินค้าโภคภัณฑ์หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ยางปีนี้จะขึ้นไหม น้ำมันจะจะขึ้นขึ้นแน่นอน แต่ว่าในส่วนของน้ำตาลจะไปไหมนะคะ มีมีแนวโน้มยังไงบ้างคะในแต่ละแต่ละเทรนด์
เราเราดูน้ำมันนะฮะน้ำมันนี่ก็ต้องถือว่าเป็นแนวโน้มก็คือขึ้นมาละ
ค่ะ
reversal กลับมาแล้วนะฮะ ราคาขึ้นมาแล้วแล้วก็ reversal กลับมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ในระดับที่นะฮะ เพื่อที่เพื่อที่นะครับเนี่ยเห็น reverse ขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นต่อนะฮะอันนี้ราคาน้ำมันส่วนส่วนราคาราคายางเนี่ยก็ขึ้นมาจากแถวแถวสี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาแถวแถวนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบขึ้นมาในสัดส่วนพอๆกันประมาณสักเท่าตัวนะฮะ
ค่ะ
ราคาน้ำตาลราคาโภคภัณฑ์พวกนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันทั้งหมด นะครับเพิ่งเพิ่งขึ้นมาปีละปกติก็ขึ้นสักสองปีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะแสดงว่าหุ้นในกลุ่มของน้ำตาลยังลงทุนได้ไหมคะ
ก็ยังได้นะครับ
ค่ะ
หลายๆตัวที่เขาแนะนำกันอยู่บุรีรัมย์นะฮะ บี อาร์ อาร์ นะครับอ่าก็ก็เทรนจะเป็น
ค่ะ
uptrend อยู่นะครับ
ค่ะ ยังเป็น uptrend อยู่
จะเป็น uptrend อยู่
กลุ่มของน้ำตาลบุรีรัมย์ยังลงทุนได้
น้ำมันนะครับก็ก็ยังเป็น uptrend อยู่นะครับ
แต่น้ำมันคือต้นทุนอาจจะสูงไปแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงหุ้นน้ำมันใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่สูงฮะเพราะว่าปีปีอย่างเราดูสผเนี่ยปีปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่กำไรเริ่มกลับมาเป็นปีแรกนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ไม่สูง ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
แล้วก็ปีนี้มันจะกำไรจะโตขึ้นไปอีกแล้วก็คาดจากการคาดว่าราคาน้ำมันที่มันจะขึ้นสูงไปอีกนะฮะ
น้ำมันยังลงทุนได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ในส่วนของน้ำตาลยังลงทุนได้นะคะยางพาราล่ะคะ
ได้ได้
ยางพาราหุ้นยางพาราขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ
ยางพาราผมคิดว่าเขากำไรจากสต็อกเก่า
ค่ะ
นะครับแต่สต็อกใหม่แหละ มัน มันผมว่ามันคำนวณสต็อกเก่าไปแล้วนะฮะ
อาจจะไม่ได้ทำให้กำไร
ใช่คือคือต้องอย่าอย่าอย่าลืมว่าไอ้น้ำมันกับยางพาราเนี่ยมันคนละเรื่องไอ้น้ำมันเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพียงว่าจะขุดมาขายตอนไหนแต่ยางพาราเนี่ยมันอยู่ที่คุณต้องไปซื้อมาจากเกษตรเนี่ยแล้วเอามาสต็อกเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ที่ขึ้นขึ้นกันน่ะมันขึ้นมาจากสต็อกเดิมที่คุณค้างอยู่แล้วราคามันขึ้นคราวนี้ถ้าถ้าสต็อกใหม่ก็ต้องซื้อของใหม่เข้ามา
นะคะเพราะฉะนั้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะกำไรแค่ปีเดียว
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะคะเป็นความเสี่ยงสำหรับกลุ่มยางพารา
ใช่ ก็ต้องระมัดระวังในความเสี่ยง ใช่ ใช่
นะคะทีนี้พอโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะ
ใช่ ครับ
คาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะโตไหมคะแล้ว
น่าจะโตขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งใช้ในเรื่องของนโยบายภาษีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใครใครบอกทำไมช้าภาษีนี่ต้องผ่านสภานะฮะคือการลดภาษีทั้งนิติบุคคลบุคคลธรรมดา
ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยนะครับมันกระตุ้นอยู่แล้วนะครับนโยบายภาษีนะครับ แล้วก็นโยบายของการที่จะลงทุนที่ภาครัฐจะทำเองนะครับกำแพงกำแพงเรียกกำแพงเม็กซิโก
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำพวกสาธารณูปโภคใหม่ รถไฟถนนอะไรของเขาเนี่ยครับพวกนี้มันก็จะมากระตุ้นกระตุ้นได้ได้มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
จี ดี พี ของอเมริกาจะโตกว่าเรานะ
ค่ะ
นะครับ
จะโตกว่าเราด้วย
โตกว่าจะโตกว่า
โอ้ ถ่านหินกับค่าระวางเรือจะมาตามเศรษฐกิจของ สหรัฐที่โตไหมคะ
ค่าระวางเรือเนี่ยมันยังไม่มานะครับค่าระวางเรือบ้านเราเนี่ยก็คือเป็นตัว
ค่ะ
commodity ที่เรียกว่า Bardill Dry Index เนี่ยนะฮะ มันมันยังไม่มีการใช้ถ่านหินอะไรที่เหมือนยุคก่อนที่จีนเข้ามานะครับแล้วจีนก็ตอนนี้ก็นโยบายก็พยายามลดการใช้ถ่านหินลงนะฮะ เพราะฉะนั้นค่าระวางเรือต้องบอกว่ามันยังไม่มานะครับ
ค่ะ
ก็รอนิดนึงนะครับค่าระวางเรือถ้าสังเกตดูใน cycle ของ commodity เนี่ยมันจะมาหลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ย ขึ้นไปแล้วเริ่มลง
ค่ะ
นะครับคือน้ำมันขึ้นจบก่อนแล้วก็ค่าระวางเรือก็จะมาเก็งกำไรช่วงนี้ก็เหมือนกับเป็นการขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงอยู่
ค่ะ
นะครับ
หุ้นที่น่าสนใจที่เป็นเทรนด์ที่เหมาะจะลงทุนเลยในปีนี้ค่ะ ชอบกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะคุณนิพนธ์
ปีนี้ต้องบอกก่อนว่า ต้นดี กลางไม่ดีปลายดี
เพราะว่าต้นปีเราขึ้นมาจะพันหกแล้วนะคะ
อ่ะก็ก็เดี๋ยวเนี่ยดีแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะไม่ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะต้นต้นดีกลางปีอาจจะไม่ดี
นะครับแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะดีใหม่อีกแล้ว
อาจจะต้องลงบ้างนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนปลายปีก็น่าจะดีค่ะ
ใช่ อ่าปลายปีอาจจะกลับขึ้นมาใหม่
ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็ก็ก็เก็บอยู่ที่พันหกพันหกร้อยห้าสิบนี่แหละ
พันหก พันหกร้อยห้าสิบอาจจะรอซื้อกลางปีก็ได้
อ่าใช่ อาจจะลงไปพันสี่ก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
ให้สบายใจลงไปพันสี่แล้วขึ้นมาพันหกร้อยห้าสิบน่ะจะได้สบายใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเทรนด์ที่น่าลงทุนเลย
เพราะนั้นหุ้นเนี่ย อ๋อมันมันจะวนไปวนมาเลยมันไม่มีหุ้นที่แบบมีเทรนด์ยาวๆเลย
ค่ะ อ๋อ ไม่มีเทรนด์เลยนะคะ
อ่าเป็นยาวๆหุ้นมันจะมองว่าถ้า
ค่ะ
ถ้ามองว่าดาวโจนส์จะไป สองหมื่นสามพัน เนี่ยวันนี้ก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ก็เราก็เน้นไปปตทปตทสผเหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็มองว่าน้ำมันขึ้นครับการวิเคราะห์มีถูกมีผิดนะครับแต่ยังยังไม่ได้ผิดยังไม่ผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตามหลักวิชาการแล้วมันจะไม่ผิดนะฮะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆนะฮะ นะครับก็หุ้นตัวเล็กๆก็เป็นหุ้นให้ดูพื้นฐานดีๆโลจิสติกนะครับ อย่าง วันนี้ถ้าถ้าถ้าตื่นมาแล้วรวยนะใครได้ดูนะฮะลองดูสักตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูตัวหนึ่งก็คือ หุ้นนะครับ J นะครับ ให้คุณหมวยทายว่า J อะไรฮะ
J อะไรดีคะ
J อะไรดี เจ ดับเบิลยู ดี
เจ ดับเบิลยู ดี ทำธุรกิจอะไรคะ
อ๋อก็เป็นโลจิสติก
โลจิสติกค่ะตื่นมาแล้วรวยนะคะ
อ่าใช่ ก็คือ ตื่นมาแล้วรวยนะฮะ
มีเทรนด์ที่น่าจะลงทุนได้ใช่ไหมคะ
เพราะนั้นใครใครตื่นมาแล้วได้ดูนะฮะก็ก็อาจจะรวยได้
ค่ะ
คือ
ค่ะ
คือเราดูว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นขาลงมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันเริ่มทำทำเนี่ยโครงสร้างทางเทคนิคก็เริ่มสวยนะฮะนะครับ การการผ่านไอ้ตรงสีม่วงๆเนี่ยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปเนี่ยนะครับนะครับ ผ่านสีม่วงขึ้นไปเนี่ยมันก็ประมาณเก้าบาทสามสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้น
ค่ะ
ที่ที่ถามว่าลงทุนเนี่ยคือโลจิสติกเป็นอะไรที่เป็นหุ้นที่ลงทุน
ค่ะ
มันก็อาจจะมา เพราะฉะนั้นวันนี้มันอาจจะโชว์ตอนเช้าขึ้นไปเลยทำนองนี้ซื้อไปติดไปเลยก็ถือได้ทั้งหมดนะเพราะเพราะชาร์ตมันชาร์ตมันบอกแล้วว่า
ถือยาวได้ ถือถือรันเทรนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ชาร์ตมันบอกว่ามันกำลังจะขึ้นกลับไปใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จากที่ลงมานะฮะกำลังจะขึ้นกลับไปใหม่นะฮะสัญญาณทางเทคนิคทุกตัว
ค่ะ
confirm สมบูรณ์หมดเลยนะฮะว่าเริ่มเป็นขาขึ้นแล้ว
อ๋อ นี่ก็เป็นหุ้นเด่นในวันนี้นะคะค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกับนักลงทุนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ก็ช่วงนี้นะครับสำหรับนักนักลงทุนนะครับที่อยู่ในในหุ้นปตทปตทสผนะครับหรือหุ้น ไอ วี แอล นะครับหุ้น
ค่ะ
พี ที แอล หุ้นอะไรที่เราได้นำมาในแจ้นอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับเล่นเป็นรอบไปนะฮะ ส่วนช่วงนี้ใครขายไปแล้วก็รอซื้อกลับนะครับ
ค่ะ
จังหวะนี้ไปสักเดือนนี้ให้ระมัดระวังหุ้นใหญ่นิดนึงนะฮะอยู่ในหุ้นขนาดเล็กที่เริ่ม perform แบบนี้เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมานะฮะ ก็ก็สามารถที่จะอยู่ในตลาดได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าแจกแจกอั่งเปาย้อนหลัง
ค่ะ อังเปาย้อนหลังนะคะค่ะ
ครับ ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ เราจะมาติดตามช่วงของการเจาะข่าวกันนะคะ ในช่วงข่าวจากห้องค้าค่ะ รัฐบาลมีการประกาศขึ้นภาษีน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำมันตัวเครื่องบินค่ะ แล้วเลยทำให้ตอนนี้เองสายการบินหลายเจ้านะคะ มีการเตรียมประกาศขึ้นค่าตั๋วแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนของการขึ้นในส่วนของภาษีนั่นเองนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ ก็จะมีการปรับขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ เป็นส่วนของการเพิ่มภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านต่อเที่ยวบินนะคะสำหรับสายการบินภายในประเทศนะคะ ในขณะที่สายการบินนกแอร์เองก็มีการแจ้งค่ะว่าจะมีการขึ้นภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านต่อเที่ยวสำหรับสายการบินภายในประเทศนะคะ ก็จะทำให้ค่าโดยสารที่จะมีการกำหนดในหน้าตั๋วเวลาเราไปซื้อนะคะจากเว็บออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันจะบวกขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับนกแอร์เนี่ยจะขึ้นตั้งแต่ หก กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าไทยแอร์เอเชียขึ้น หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ จากตัวภาษีที่มีการขึ้นในส่วนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาก็ต้องปรับตัวกันนะคะสำหรับธุรกิจสายการบินในขณะที่แนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นต้นทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งในฝั่งของภาษีด้วย แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ารวยลงทุนค่ะ จะไปดูของสะสมนะคะ ซึ่งเป็นรถโบราณของนักธุรกิจหมื่นล้านจะเป็นใครกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ